ยี่สิบ พระเครื่องรูปทรงแปลกตาชุดที่ 1 หนึ่ง เหรียญพรายกระซิบหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวากรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อย สอง เหรียญปิดตาข้างเดียวหลวงพ่อตากวัดมะขามเรียงจังหวัดสระบุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สาม เหรียญสิทธัตโถวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สี่ เหรียญพระมหาป่าวัดไหลหิน จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ห้า เหรียญสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดโลสุทธาวาสจังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หก เหรียญแผนที่ประเทศไทย หลวงพ่อเกิดวัดเขาดินจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เจ็ด เหรียญหลวงพ่อบัญชาวัดหนองนาจังหวัดนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แปด เหรียญอำลายธงชาติหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เก้า เหรียญเสียนขาดหลวงพ่อโตวัดวิหารทองจังหวัดชัยนาทปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สิบ เหรียญลูกกุญแจพระยาวิสารการวัดทรายงามจังหวัดจันทบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สิบเอ็ด เหรียญกันภัยวัดสมนัสราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สิบสอง เหรียญหลวงปู่คงออกวัดดอนเมืองจังหวัดนครราชสีมา สิบสาม เหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิบสี่ เหรียญสามพระอุปัชฌาย์วัดตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิบห้า เหรียญทรงน้ำเต้าหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สิบหก เหรียญหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สิบเจ็ด เหรียญสับประรดหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สิบแปด เหรียญดาวท่านพ่อเนนวัดสมบูรณารามจังหวัดขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบเก้า เหรียญหลวงพ่อเยี่ยมวัดเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เหรียญนาคเกี้ยววัดตรีจินดาวัฒนารามจังหวัดสมุทรสงครามปี สองพันห้าร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ